เกรียงไกลไปทั่วโลก ขอต้อนรับ สี่พลังคนกายสิทธิ์เอาผู้ชายออกไปเลยกูจะดูผู้หญิงไอ้เหี้ย มนุษย์ยางยืดดาซิม Invisible Woman สวยงาม มนุษย์ไฟ
ไอ้หลักนะจอนี่จุ๊บจุ๊บ
และมนุษย์หิน เฮ้ย ได้เวลาอะไรแล้วอ่ะ พูดหน่อยดิ ชีวิตจริงเขาไม่พูดอย่างนั้นกันหรอก ได้เวลาหินกิ้งแล้วไง มันพูดแค่ในการ์ตูน
วู้ฮู้เย่เบเบ้
มื้อค่ำวันอาทิตย์ห้ามสาย ไปแดก
เฮ้ได้เวลาอะไรนะ
เวลามื้อค่ำเข้ามาเร็ว เฮ้ยนั่นมัน UBC
UFO ตั้งหากละไอ้โง่เอ้ย ได้มาเป็นผัวได้ไงวะเนี่ยข้าเป่าร้องอุบัติแห่งเขา เป่าร้องจุดจบแห่งเจ้า เป่าร้องนาม อึขยับ
นั่นอะไร พาเราหนีเร็วเป็นก็ไว้ กรกฎาคมนี้ โลกจะรอดไหมฮะ ผมไม่รู้
กูว่าไม่รอด กูไม่เชื่อ
กูว่ารอดออกไปตายข้างนอกไงไอ้สัตว์เวลามีไม่มาก ต้องหาทางออกไปให้ได้ ต้องแก้มันให้ได้ หรือว่าเราแค่อัดแม่ง
เข้าท่าดิ เธอยังอยู่ไหม
เราทั้งสี่จะฝ่าภัยอันตราย เราจะปกป้องทุกคน
ครอบครัว คือสายสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา
ไม่ต้องสนใจว่าข้างหลังพวงมาลัยจะเป็นใครใช่หรือ
กลัวแล้วเป็น
เราจะเผชิญหน้ามันด้วยกัน
โอ้ มามา
ในฐานะครอบครัว
ที่สุดแห่งพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
นั่นมัน spiderman แล้วไอ้เชี่ย
ที่สุดคือปืนและปืน
ได้เวลาอะไรแล้วเบน
ไม่
ได้เวลาอะไรแล้วเบน
ไม่จอนนี่
พูดมา
ฉันไม่อยากพูด
พูดเดี๋ยวนี้
โอ้โห โยกะโยกะ โยกะเรย์สี่พลังคนกายสิทธิ์ก้าวแรก ให้เสียงภาษาไทยด้วยโลกดิบ